ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้ตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนมาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ ขอสัญญาณความรักจากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สัญญาณความรักความผูกพันของใครบางคนที่กำลังก้าวมาหาคุณความกลัวนะคะที่เกิดขึ้น อืม soulmate soul connection soul contract partnership life partner needing time time to heal progressing clock เวลากำลังรอเวลาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ สถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ Picture รู้สึกว่าช่วงนี้มีคนคิดถึงคุณหนักมากนะคะ ใครบางคนที่ ใครบางคนที่คุณเจอบางท่านในที่นี้นะคะ เขา อืม Love Self Love and Self Care ใครบางคนในที่นี้ทุกคน บางท่านได้เจอใครบางคนนะที่มีพลังงานของความอยู่ไกล ว้าว การตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอคืนแรก Engagement Ring นะคะ Love is coming have faith ค่ะ ความเชื่อความศรัทธาในความรักกำลังทำให้คุณได้พบเจอความรักที่ ที่ส่งคุณค่า ส่งสะท้อนคุณค่าในเรื่องของ self love and self care การเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มี toxic ในความสัมพันธ์ ส่งเสริมในด้านสุขภาพดีนะคะของความสัมพันธ์มากๆเลย นั่นหมายถึงคุณอาจคุณจะได้เจอใครที่เขาทำให้คุณและเขาต่างรู้คุณค่าของกันและกัน ดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามา พลังงานในคลิปนี้ต้องบอกว่า เป็นทรายสัญญาณของการ คิดถึง ของใครบางคนนะคะที่มีความเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณระหว่างคุณและเขา ความแตกต่างในความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดมีความกลัวเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พบเจอพลังงานแตกต่างนะคะ พลังงานบางท่าน อยู่ในช่วงของการฮีลตัวเองนะคะ การกลับมาเคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง หรือว่าการได้เป็นโสดอิสรภาพอีกครั้ง หรือว่าการรอคอยความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ใครบางคนเป็นเหมือนกระจกเงาสะท้อนถึงกันและกันให้คุณได้เรียนรู้กับคุณค่าในตัวเอง คุณค่าในด้านจิตวิญญาณด้วยเช่นกัน แน่นอนค่ะ พลังงานของ Soul Contract คนที่มีความเชื่อมโยงกันระหว่างจิตวิญญาณที่รอคอยการได้เจอ พอเจอแล้วก็ยังคงต้องมีอะไรบางสิ่งในในการทดสอบในเรื่องของเวลาระยะทาง บางสิ่งที่มันลึกไปกว่านั้นนะคะ ทีเนี้ย many option ในความรักความสัมพันธ์เข้ามา มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ในเรื่องของความกลัวบางคน แต่ว่าถอยออกมาและอาจจะเหมือนกับว่าให้เวลาผ่านพ้นไปว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่สัมผัสจะเกิดขึ้นจริงไหมกับคนคนนั้นหรือกับสถานการณ์ที่เคยผ่านมามันจะเป็นจริงมันจะใช่หรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับภาพ ความฝันหรือภาพอะไรบางสิ่งที่มันเลือนลางอะค่ะ แต่พอเวลานานไปเกิดขึ้น มันมีเรื่องราวของการเข้าใจความรักที่ลึกซึ้งกันเกิดขึ้น unconditional love มันจะชัดเจนมากขึ้น มันจะ flow มากขึ้น มันจะมั่นคงมากขึ้นนะคะ ความรักถามหาคุณในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนค่ะ ใครบางคนต้องการที่จะส่งข้อความหาคุณพูดคุยทักทายเรียนรู้รู้จักกับคุณให้มากขึ้น แล้วก็ถึงเวลากับใครบางคนที่จะได้มั่นหมายด้วยนะคะ Higher commitment partnership and union ใจเย็นๆกับ สิ่งที่คุณเจอในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เวลานี้ไม่ว่า หลายๆท่านจะเจอเรื่องของอะไรก็ตามในความรักความสัมพันธ์นะคะ ทุกคนย่อมมีความกลัวความไม่กล้า การปิดกั้นบางอย่างอยู่นะคะ การรอเวลาที่ที่มันต้องใช้เวลาที่ช้าลงนะกับยุคสมัยนี้ โจทย์ของความรักยากนะคะ ยากขึ้นแล้วก็มันมันมองเห็นอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ มันมองเห็นความจริงได้ง่ายขึ้น มองเห็นความไม่จริงได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นชะลอนะคะ ให้วันเวลาบ่มเพาะในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะคะ จะพิมพ์ข้อความจะส่งอะไร เอ่อ จะคุยอะไรก็ใจเย็นๆก่อน นับหนึ่งให้ถึงพันใช้ความรู้สึกบางอย่างเป็นเป็นการแสดงถึงความรู้สึกบางสิ่งภายในเพื่อที่จะได้พิมพ์ได้คุยอะไรบางสิ่งนะคะ ห้ามรีบร้อนนะคะ ห้ามรีบร้อนเร่งรีบติดตามนะ ห้ามตื้อห้ามพยายามอะไรบางสิ่ง ให้เห็นคุณค่าในตัวตนของของตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าสะท้อนถึง love and life ค่ะ ความกลัว one night stand เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างต้องใช้เวลานะ ใจเย็นๆนะคะทุกคน Keyword ช่องนี้ต้องใจเย็นๆ take time ใช้เวลา ความรักที่ giving and receiving บอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ได้มันต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตระหว่างกันและกัน ไม่ว่าจะเจอกันในวัยไหนช่วงวัยไหน มันคือการเรียนรู้ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตของคนทั้งสองคน ไม่งั้นความสัมพันธ์จืดชืด ไม่งั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นอะไรที่ห่อเหี่ยวได้ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เข้ามาทำให้รู้สึกว่าเป็น bad relationship ก็ได้เช่นกัน toxic relationship แบบนี้ต้องระวังนะคะ นี่คือสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคน คิดถึงคุณมากนะคะ คนที่แบบว่าอยู่ไกล คนที่ นะ looking at picture missing you นะคะ อืม สวยงามมากๆ คนโสด คุณกำลัง คุณกำลังได้เจอความรักที่มีคุณค่านะคะ รอเวลาบางอย่างในเรื่องจังหวะ timing ของชีวิต ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคือใคร คนที่คุณกำลังได้เจอ สัญญาณของคลิปนี้ เขาคนนั้นคือใครคะ คนที่คุณกำลังได้เจอ เขาคนนั้นคือใคร The Devil เขาคนนั้นคือใครคะ คนที่คุณกำลังได้เจอ Ace of Wands The Magician คุณกำลังได้เจอใคร คุณกำลังได้เจอใคร Seven of Pentacles คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่มีพลังงานของความ อืม Queen of Pentacles The Fool คุณกำลังได้เจอใครที่เขาแบบ มีความกลัวนะคะ เขามีความกลัวในใจ เหมือนแบบมีความกลัว มีความกังวล มีความไม่กล้าบางอย่างในความสัมพันธ์ อาจจะด้วยผ่านอะไรมาเยอะมากนะ มัน มันติดกับอะไรบางอย่างเขาในใจ แต่เป็นคนที่ถ้า ถ้า ถ้าตระหนักถึงบางสิ่งแล้ว ถ้าได้เรียนรู้รู้จักหรือว่าตระหนักถึงแล้ว พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสร้างคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ เป็นบางทีดูเป็นคนที่ เอ่อ ไม่กล้าแสดงออกในความรักความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่เคยเสียใจเจ็บปวดมาหนักมากๆ ผูกติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีความ อ่ะ ผูกติด อ่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเคยเสียใจมานะคะ ผูกติดกับความเสียใจ เจ็บปวดซ้ำๆ แต่เป็นคนที่มี มี passion มีพลังงานของคนที่มี เอ่อ ความสามารถนะคะ มีความสามารถโดดเด่นนะคะ มีความรู้ความสามารถเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุและผลสูง เป็นคนที่มองโลกในแง่บวก ถึงแม้ว่าจะมีอะไรบางอย่างภายใน ผ่านโลกอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ความเจ็บความเสียใจ แต่เป็นคนที่ฉลาด smart เฉลียวฉลาดเก่ง เก่งทุกเรื่องทุกด้านจริงๆนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ดู ทำอะไรมีเหตุและผล มองหลักการแล้วก็ความเป็นจริง เขาเป็นคนที่มี มีการสื่อสารที่ดีตรงมาและตรงไปนะคะ แต่เป็นคนที่มีความเป็นมีเสน่ห์นะ ดูดีมีเสน่ห์ ดู friendly ดูลึกลับน่าค้นหา ดูมี power มีพลังในตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความตื่นรู้บางอย่างภายในตัวของเขาหรือเธอคนนั้น คุณอาจจะได้เจอกับใครที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ หรือว่าประสบความสำเร็จแล้ว Queen of Pentacles หรือคุณรู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร ไหนมาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครคะ พลังงานแห่งไฟดิน เขาคนนั้นคือใคร คนที่คุณจะได้เจอ The Hangman เขาคนนั้นคือใคร The Lovers The Lovers พลังงานแห่งลม เขาคนนั้นคือใครคะ คนที่คุณจะได้เจอ Ten of Wands เป็นคนที่คิดเยอะ คิดมาก คิดหนักเลยทีเดียวนะคะ ในชีวิตมีภาระหน้าที่แบกรับ เยอะแยะมากมายนะคะ มีความกังวล เป็นคนที่ เชื่อว่าคุณรู้ว่าเขาคนนั้นคือใครสำหรับบางท่านนะคะ และคนนี้เป็นคนที่พรหมลิขิตนำพามาให้ได้พบเจอระหว่างคุณและเขา เป็นคนที่มีไฟมี passion เป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตของตัวเองมากๆ เรียกได้ว่าถ้าเป็นคนที่ขยันทำงานแสดงว่าต้องสร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะ มีวิชามีความรู้ เป็นคนที่ทัศนะทัศนคติดี มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มีเป้าหมายนะคะ ความสำเร็จในด้านของการเงิน เป็นคนที่มองความเป็นจริง เป็นคนที่จับความฝันที่จับต้องได้จริงๆ มี passion ไม่ได้ยอม ไม่ ไม่ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ มีพลังในตัวเอง ฮีลตัวเองได้ แล้วก็เก็บในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากๆ สามารถที่จะสืบค้นหาข้อมูลอะไรทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะค่ะ คนนี้เป็น เป็น เป็น The One ของคุณ เป็นคนรักของคุณ The Lovers เป็นคนที่คุณและเขามีความเหมือนกัน เขาเกิดมาเพื่อเขา เขามีความรับผิดชอบเยอะมากมายในชีวิตของเขานะคะ เป็นคนที่ดูใจเย็น ดูเย็นชาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย คิดเยอะคิดมากในตัวเองด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรบางสิ่งในก่อนหน้านี้ ที่เขาเคยเจอมานะคะ หรือคนคนนี้กำลังแบบนิ่งๆห่างๆจากคุณอยู่นะคะ แล้วก็รอข้อความรอการสื่อสารรอรอการคุยกัน ใครที่รู้สึกว่านิ่งๆห่างๆกัน แปลกมากในคลิปนี้ The Lovers คนนี้เป็นคนที่แตกต่างจากคุณแน่นอน รู้สึกว่าตกหลุมรักแต่ครั้งแรกมีความผูกพัน ขออีกทีค่ะ เขาคนนั้นคือใครคะ Four of Cups คนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าใจร้อนนะคะ เพราะเขามีความใจเย็นสูง เป็นคนที่ Page of Cups ดูมี energy ของความเป็นเด็กในตัวเองนะคะ อาจจะอายุมากคุณมาก แต่ดูอ่อนกว่าวัยสมวัย หรือว่าเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณหรือเด็กกว่า มีความทันสมัย เป็นคนที่ขี้เบื่อ เป็นคนที่ เป็นคนที่ฟุบฟับนะคะ คือเหมือนกับว่า โดดเด่นในตัวเอง เป็นคนที่ไม่คิด ไม่คิดร้ายกับใครอะ มันเป็นพลังงานเหมือนกับว่าเขาอะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ทำให้การที่เขาเป็นคนที่เป็น เป็นคนที่ปกป้องตัวเอง แล้วก็ active ตัวเอง ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมา เขาเป็นคนที่มีความสนุกสนาน มีความ friendly ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีสีสัน ชอบศิลปะ ศิลปิน หรือเป็นคนที่มีต้องมี art นะคะ มี art ในการทำงาน มี feel ในการทำงานอะไรบางอย่างด้วยนะ รู้สึกแบบนั้นนะคะ ต่างกัน หรือเขาอาจจะเป็นผู้นำในด้านของศิลปะ ในด้านของการออกแบบดีไซน์นะคะ วาดรูปศิลปิน เล่นดนตรีเป็นชอบเสียงเพลง มีความงาม มีเสน่ห์ ดูเท่ ดูมีความมุ่งมั่นและจริงจัง ดูดูคมคายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ดูสวยงามมาก ทีนี้มาดูว่าแล้วเขาอยากส่งข้อความอะไรบอกคุณ ขอไพ่สำหรับนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากสื่อข้อความบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Six of Cups เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ เขารอคอยอยากพบเจอกันกับคุณ ไม่คิดถึงได้ไงคะ เพราะว่าดูรูปคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณและเขาได้เจอกันแล้ว เขาดูรูปคุณอยู่ แล้วต้องการพบเจอกับคุณ คิดถึงวันวันวันเวลาเก่าๆ แต่ถ้าคุณยังไม่เจอคุณเป็นคนโสด คนคนนี้เป็น soulmate soul connection ที่มีความรู้สึกความผูกพันของคนในอดีตชาติ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขารอคอยใครบางคนอยู่ และคุณก็อาจจะรู้สึกว่ารอคอยใครบางคนเหมือนกัน The Emperor ออกมาแล้วนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Divine Masculine เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขารอสื่อสารพูดคุยกับคุณ เขามีอะไรบางอย่างที่จะสารภาพกับคุณ เขาอยากจะสารภาพอะไรคะ เขาอยากจะสารภาพอะไร เขาอยากจะสารภาพอะไร King of Wands เขาฝันถึงคุณนะคะ เขาฝันถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณ เขาดูรูปคุณ เขาคิดเกี่ยวกับคุณ คุณติดอยู่ใน ในความคิดในความรู้สึกของเขา แล้วก็อะไรที่บางท่าน บางท่านเท่านั้นที่ก่อนหน้านี้คุณและเขามีอะไรบางอย่างที่เป็นความเสียใจกันเกิดขึ้นนะคะ มันยังคงติดอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงวันเวลาเก่าๆ แล้วก็กำลังที่จะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ เขาฝันถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณ เขาก็ยังมอง กำลังมองอนาคตเกี่ยวกับคุณ เขา เขาต้องการเจอกับคุณ ความเจ็บปวดใจมันติดอยู่ในใจนะคะ บางอย่างเกิดขึ้น The Emperor คุณ คุณอาจเจอใครที่เขามีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี อาจจะเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นผู้นำระดับผู้นำขึ้นไป ไหนมาดูซิว่า แล้วเขาอยากจะทำอะไรกับคุณ เขาอยากจะทำอะไรกับคุณ Ace of Cups เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไม่ว่าการเริ่มต้นนั้นจะเป็นการสื่อสาร การพูดคุย หรือว่าการพบเจอกัน การปรับความเข้าใจกัน เขาอยากทำอะไรกับคุณคะ The Empress เขาอยากบอกว่าเขารอคอยคุณ คุณเป็น The One คุณเป็นคนที่ ที่ใช่ที่รักของเขา Two of Pentacles เขามองคุณอยู่ เขามองคุณในความฝัน ระหว่างคุณและเขาที่จะไปต่อในเรื่องของคำว่าครอบครัว Six Ten of Cups Two of Pentacles The Empress เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขากำลังคิดภาพความฝันจินตนาการระหว่างคุณและเขาในเรื่องของอนาคตของความสัมพันธ์ความรัก นั่นก็คือการมั่นหมายในเรื่องของอนาคตนะคะ ทีนี้บางท่านในที่นี้มีบางสิ่งบางอย่างที่จะได้เหมือนกับว่าเคลียร์กับบาง บางพลังงานเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทุก ทุกท่านหลายท่านเนาะ เพราะฉะนั้นบางพลังงานบางท่านเขาคิดถึงคุณ เขาต้องการที่จะขยับสถานะหรือว่าเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างกันทั้งสองคน พูดความความรู้สึกอะไรบางอย่างมองภาพความฝันของอนาคต ส่วนบางท่านที่โสดนะคะ แล้วเข้ามาคุณได้เจอ soul connection soulmate แน่นอนนะคะ ความรักนิรันดร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกสื่อถึงกัน ถ้าคุณยังไม่เจอเขาแน่นอน คุณจะรู้สึกว่ารอคอยใครสักคนหนึ่ง ต่างคนต่างรอคอย ต่างคนต่างรอคอยที่จะมาพบเจอ จังหวะ timing ของ ดี วาย จะโชว์พลังงานของคนคนนี้ให้คุณได้เห็น เพราะเขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เป็นคนดีและรักเดียวใจเดียวกับคุณ สวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมนี่คือสายสัญญาณจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ในทุกๆเรื่อง เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ